ทุกที่ทุกแห่งหน ผู้คนก็มากมาย อาหารจึงหลากหลาย
กับตรีชฎาพาชิม Love Story.
ค่ะช่วงตรีชฎาพาชิมวันนี้นะคะปอยแวะผ่านทางเส้นทางถนนสุขาภิบาล 5 ค่ะก็ไม่น่าเชื่อว่าแถวเนี้ยจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยขับรถมาที่ตลาดอเงินเนี่ยนะคะขับมาตรงริมปุ๊บไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งเขาใช้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเสือสกุลเอ๊ะแปลกใจปกติเขาจะใช้ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมอะไรประมาณนี้นะคะหรือก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแต่ทำไมถึงใช้ชื่อเสือสกุลมาชิมแล้วอร่อยค่ะก็เลยต้องมาถามไถ่เจ้าของร้านตอนนี้ดิฉันอยู่กับพี่บุญสมค่ะเจ้าของร้านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้องถามก่อนว่าก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้แต่เดิมเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
อยู่สุขาภิบาล 5ตรง
เส้นนี้แหละ
ครับผม
ค่ะ
ตรงข้ามกับสำนักงานเขตสายไหม
แล้วขายมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วย้ายมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ย้ายมาตั้งแต่เมื่อปี 55 56
56
ครับ
ค่ะ ลูกค้าเก่าๆย้ายตามมาไหมคะ
ย้ายตามมาฮะตอนนี้ดารามาเยอะมาเลย
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าเก่าๆมีใครบ้างอาทิเช่นได้ไหมคะ
เออ มันโดยรวมๆแล้วมีดาราก็มีหมาก
ค่ะ
มีอ้อม มีณเดชน์พวกเนี้ย
ณเดชน์
หลายๆครับ
มาทานร้านนี้ ค่ะโอ้ก็ถือว่าแสดงว่าละแวกเนี้ยเป็นพื้นที่ที่นักการเมืองกับดาราอยู่เยอะ
ครับผม
แต่ก็เป็นแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าที่เขามาชอบร้านนี้เพราะต้องมีอะไรพิเศษล่ะ
ครับผม รสชาติ อร่อย
ค่ะ ทำไมถึง มองว่าสูตรเราเนี่ยไม่ได้อิงสูตรใครเพราะปกติเนี่ยเขาจะต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมรังสิตหรือแถวๆที่มีชื่อเสียงแต่ทำไมถึงใช้ชื่อว่าเสือสกุลนะคะ
คือเสือสกุลนี่ผมจะเอานามสกุลของพ่อมาใช้
ค่ะ
นามสกุลตัวเอง
ก็เพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคล
สิริมงคลครับ
ค่ะ แล้วก่อนหน้าที่จะมาขายก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะทำอะไรมาก่อนคะ
เมื่อก่อนผมเป็นเซลล์อยู่บริษัทพรีเมียร์โปรดักต์ เป็นเซลล์อยู่ เป็นเซลล์มาประมาณ15 ปีก็เบื่อก็เลยออกมา
ค่ะ
ทำตรงนี้
แล้วเป็นเซลล์กับการขายก๋วยเตี๋ยวเรือมันไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยทำไมไปหาสูตรอะไรมายังไงคะ
คือเป็นเซลล์เนี่ยเราอยู่ใน ต้องเป็นลูกน้องเขาอะแต่เรามาทำก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยตรงนี้
ค่ะ
เราเป็น ลูกน้องทั้ง
เจ้านายด้วย
ลูกเจ้านายตัวเอง
ค่ะ แล้วไปได้สูตรค่ะไปได้สูตรมาจากไหนล่ะคะ
มันสบายใจกว่า คิดค้นมาเองครับ
คิดเอง
ครับผม
จากการไปตะเวนทานเนี่ยเหรอคะ
ครับผม
โอ้โห แล้วมั่นใจยังไงครับการที่เปลี่ยนชีวิตมาคิดสูตรตัวเองแล้วมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือครั้งแรกเสี่ยงกับการที่จะต้องมีทั้งคนกินกับคนที่ไม่กินตัดสินใจยังไงถึงเอาละก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละ
เพราะว่าโดยทั่วๆไปผมจริงๆแล้วผมทำงานมาผมก็เรียนรู้มาอยู่แล้วตรงนี้แล้วผมเอามาประยุกต์ใช้ปรับปรุงใช้
ค่ะ
ในธุรกิจของเราเอง
ค่ะ
ตรงนี้
วันแรกเป็นไงคะเปิดวันแรก
ก็วันแรกก็มีลูกค้าต้อนรับดี พูดง่ายสมัยก่อนเนี้ยช่วง10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมเปิดวันแรกเนี่ยผมได้ 3,000 บาท
3,000 บาทสมัย10 ปีที่แล้ว
ก็ถือว่าโอเคนะวันแรกเลยนะครับ
โอ้โห ค่ะ แล้ว
แล้วก็ยอดก็มันก็เลยเพิ่มเพิ่มเพิ่ม ขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ร้านสมัยก่อนเล็กหรือเล็กประมาณไหน
ก็ประมาณนี้ฮะประมาณ
เท่านี้
ครับประมาณนี้
ค่ะ กับการที่เป็นมือใหม่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
แต่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ครับผม
เน้นคุณภาพด้านไหนคะ
ก็ด้านรสชาติตรงนี้รสชาติและการบริการ
ค่ะ
ตรงนี้
กันเอง
กันเองครับ
คือเข้ามาในร้านนี่สามารถพูดคุยกับพี่ได้เลย
ครับผม
เห็นปุ๊บตอนแรกเอ๊ะเจ้าของร้านหรือว่าพนักงานนะแต่ไปมาอ๋อเจ้าของร้านกันเองเหลือเกิน
ครับผม
นะคะ
ครับ
เดินทางมาไม่ยากนะคะจากถนนสุขาภิบาล 5
ครับ
ค่ะ มาทางสายใหม่ก็ได้
ก็ ถ้ามาทางวัชรพลก็ มาสุขาภิบาล 5เลยสำนักงานเขตสายไหม
ค่ะ
จะมีตลาด อเงินก็เลี้ยวเข้ามาซอย 41 ครับเข้ามาประมาณ50
ซอย 41 ค่ะ
เมตร
ค่ะ
อยู่ขวามือ
อยู่ขวามือนะคะ
ครับผม
จำไว้แม่นๆนะคะซอยสุขาภิบาล 5 41 ตรงเข้ามาขวามือเลยนะคะไม่กี่เมตรเอง
ครับ ครับผม
นะคะเจอป้ายโตๆเลย
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเรือเสือสกุล
เสือสกุล
คือปอยเองเนี่ยก็เป็นแชมป์กินก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกันนะคะ
ครับ
ปอยก็ไปทานตั้งแต่อยุธยาเหมือนกันไปทานรังสิตก็ไป
ครับ ครับ
เรียกว่าดังๆที่ไหนก็ไปวันหนึ่งขับรถมาในตลาดอเงินอ้าวร้านนี้ เห็นติดป้ายไว้เลยว่าเสือสกุลจะมาเปิดเร็วๆนี้เอ๊ะทำไมเขาดังมาจากไหนทำไมถึงจะมาเปิดปรากฏว่าโอ้โหพอเปิดปุ๊บคนเพียบ
ครับ
ก็เลยลองเข้ามาทานถูกปาก ถูกปากจริงๆดังนั้น เพื่อจะเป็นการพิสูจน์ว่าแซ่บไม่แซ่บเนี่ยวันนี้ปอขอเทสอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ว่าอร่อยเหมือนกับวันแรกที่ปอมาทานที่นี่หรือเปล่า
ครับผม
คงต้องให้พี่บุญสม ไปนำก๋วยเตี๋ยวที่คิดว่าอร่อยที่สุดเนี่ยมาให้ปอยลองเทสดูว่าแซ่บสมคำล่ำลือหรือเปล่า
ครับ ครับผม
นะคะค่ะ นี่หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ สูตรเสือสกุลประจำอยู่ที่ตลาดอเงินตรงนี้นะคะ ก็ที่บอกแล้วค่ะปอยเคยมาทานครั้งหนึ่งแล้วติดใจเลยต้องมาเดี๋ยวต้องชิมว่าครั้งนี้รสชาติเหมือนเดิมเหมือนที่ครั้งแรกที่มาทานหรือเปล่านะคะ ต้องขออนุญาตชิมกันแล้วกันนะคะ แล้วก็มีกากหมูเนี่ยสำหรับคนที่ชอบ
ครับผม
กรุบกรับกรุบกรับใช่ไหมคะบางคนอาจจะเป็นแคบหมูมาทานในร้านนะคะสีสันน่าทานมากนะคะขออนุญาตชิมก่อน
ครับ
โอ้โห เข้มข้นอย่าบอกใครเหมือนที่พี่บอกว่าใส่กะทิไปหน่อยๆมันจะทำให้รสชาติของน้ำซุปเนี่ยเข้มข้น
ครับ ครับ
มันเข้มข้นจริงๆนะคะแต่อย่างปอยเองเนี่ยเป็นคนชอบกินเปรี้ยว แล้วเวลามาตามร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย บางคนที่ไม่รู้สูตรจริงๆเนี่ยเขาก็จะใช้พริกที่เป็นพริกส้มธรรมดา
ใช่ครับ
แต่สัญลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆก็ต้องเป็นพริกส้มแบบนี้
ใช่ครับ
ค่ะเป็นพริกอะไรคะ
พริกขี้หนู พริกขี้หนูคั่วครับ
พริกขี้หนูคั่ว
ครับ
ค่ะ
ต้องมา พริกขี้หนูสดเนี่ยนะฮะแล้วเรามาบด
บดแล้วก็คั่วอีก
ครับแล้วก็มาหมัก
อ๋อบดแล้วก็หมัก
ครับ
ค่ะ ถึงจะหน้าตาแบบนี้นะคะถึงจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือดังนั้นรสชาติของพี่เขาเนี่ยนะคะเข้มข้นอยู่แล้วแต่ด้วยธรรมชาติของปอยเองเป็นคนชอบเปรี้ยว
ครับผม
เติมน้ำส้มไปนิดนึงเดี๋ยวจะลองดูนะคะว่าเติมน้ำส้มไปนิดนึงเนี่ยจะออกมาเป็นรสที่บอกว่าถูกปากปอยหรือเปล่าคือ ถ้าเปรี้ยวไปอีกนิดนึงเนี่ยนะคะ ปอยจะว่าอร่อยแซ่บเหลือเกินต้องลองชิม
ไม่อยู่ที่รสชาติของแต่ละบุคคลชอบเปรี้ยวชอบหวาน
ใช่แต่ละคนแล้วแต่ชอบแต่จริงๆคือพี่เขาทำรสกลมกล่อมมาอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบทานกลมกล่อมเนี่ยสามารถทานได้เลยแต่อย่างปอยเองชอบเปรี้ยวนิดนึงตัดไปหน่อยนึงเนี่ยนะคะเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
โอ้ ต้องบอกตรงๆค่ะเห็นไหมคะน้ำลาย น้ำลายสอใครเห็นปอยทานเนี่ยน้ำลายสอทุกคนแล้วค่ะเพราะว่าพอใส่น้ำส้มไปนิดนึงเนี่ยเปรี้ยวกำลังดี
ครับ
นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ดูเส้นนะคะ
ครับ
เส้นเล็กของพี่บุญสมที่เลือกมาเนี่ยเหนียว คือเป็นความปราณีตในการหาเส้นก๋วยเตี๋ยวในการที่มาอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าเป็นเส้นเหนียวหน่อยๆนะคะก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยเดี๋ยวชิมดูค่ะ
ครับผม ครับ
แซ่บ แซ่บจริงๆค่ะ คือมันกลมกล่อมมันบอกไม่ถูกมันนวลมันละมุนนะคะ เผ็ดหน่อยๆ
ครับ
สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ด
ชอบไม่ทานเผ็ด
ก็แจ้งได้
ครับผม
ค่ะเปิดขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์เลย
จันทร์ถึงอาทิตย์ครับ
ตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่8 โมงถึง5 โมงเย็น
8 โมงถึง5 โมงเย็นแต่ถ้ามาช้าเนี่ยหมดก่อนนี่คือ
ครับผม
ไม่ทราบนะคะ
ครับผม
สำหรับคนที่หลงทางนะคะสามารถบอกเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะเบอร์อะไรคะ
086-888-5873 ครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
086-888-5873
ค่ะก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเสือสกุลนะคะใครที่เคยใช้บริการอยู่แถวสุขาภิบาล
ครับผม
5 ฝั่งตรงข้ามสำนักงานเขตสายไหมเนี่ยนะคะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าร้านนี้ย้ายไปอยู่ไหนมาอยู่นี่นะคะมาอยู่ที่ในตลาดอเงินเข้ามาซอยสุขาภิบาล 5 41 เข้ามาปุ๊บสังเกตขวามือทันทีก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเสือสกุลอยู่ตรงนี้
41 ครับผม
ว่าไปแล้วมีทั้งเนื้อทั้งหมูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะมีทั้งเนื้อทั้งหมูเนี่ยนี่ที่ฉันทานอยู่ที่เป็นเนื้อนะคะ
ครับผม
นี่ ทานที่เนื้อว่าเนื้ออร่อยหรือเปล่านะคะ กำลังดี
ครับผม
ไม่เปื่อยจนเกินไปไม่เหนียวเลย
ครับ
กำลังดีเคี้ยวแล้วแบบทานกับก๋วยเตี๋ยวเรือมันเข้ากันจริงๆนะคะแล้วก็ดูที่ ก้านผักบุ้งเนี่ยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ถูกหลักเนี่ยต้องเป็นก้านผักบุ้งแบบนี้ ไปทำเรียกว่าไปซื้อของอะไรตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
เราไปจ่ายตลาดประมาณ6 โมง 6 โมง แล้วก็มาทำ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินกากเจียว แล้วกากเจียวที่ถูกต้องต้องกรอบนะคะ
ครับ
จะมาแบบกากเจียวเหนียวๆไม่ได้ดูซิว่าร้านพี่
ของเราจะสดใหม่ทุกวันครับ
ร้านพี่กรอบหรือเปล่า
ครับ
กรอบหอมด้วย
ครับ
เจียวใหม่ๆทุกวันนะคะ
ครับ หมดทุกวันเลยครับ
เห็นแล้วสิ ใครที่ดูรายการของปออยู่นะคะ ขายทุกวันตั้งแต่8 โมง
8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
8 โมงเช้า ดูรายการจบปุ๊บ
ถึง
มาเลยค่ะมาลองชิมดูนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ถูกปากเนี่ยแล้ว ตามมาว่าไปได้เลยนะคะเพราะการันตีว่าอร่อยจริงๆนะคะก็ต้องขอบคุณพี่บุญสมด้วยนะคะ
การันตีครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ แต่ว่าอันนี้รายการ Love Story นะคะช่วงตรีชฎาพาชิมก็ขอมอบเกียรติบัตรนะคะให้กับพี่บุญสมนะคะ
ขอบคุณครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเสือสกุลค่ะ นะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่แซ่บจริงๆนะคะตรีชฎาการันตีว่าแซ่บอีหลีก็ต้องลองมาชิมกันดูนะคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดทุกวันละค่ะนะคะ
ครับผม
ก็มาลองชิมกันดูแล้วจะรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่แถวนี้ละค่ะนะคะรสชาติอร่อยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะนะคะใครที่ว่างเว้นมานะคะมาทานที่นี่กันค่ะขอบคุณนะคะ
Love Story.